สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นปลัดขิกค่ะ ปลัดขิกกัลปังหาดำนะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง ที่ไอหยิบกัลปังหาดำตัวนี้มาให้ดูนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อนะคะท่านลงอักขระชัดเจนนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะ ความสวยงามนะคะก็คือเครื่องรางของวัดหูช้างนะคะ เสน่ห์ก็อยู่ที่รอยจารค่ะ หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างจารมือนะคะเนี่ยค่ะ อักขระขอมโบราณที่เด่นด้านเมตตามหานิยม ค้าขายเจรจานะคะ ตัวนี้นะคะเวลาเราเป็นแม่ค้าหรือพ่อค้านะคะ ใช้ค้าขายนะคะดีมากๆ เวลาพูดกับลูกค้าหรือเวลาเราไปหาลูกค้านะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ ภาวนาเมตตาให้ลูกค้าเมตตานะคะ ดีมากๆเลย เพราะว่าหลวงพ่อนะคะ ท่านจะลงอักขระเกี่ยวกับเมตตามหานิยมโดยตรงค่ะ นี่นะคะ จารและเสกโดยหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกัลปังหาดำ เป็นของทนสิทธิ์นะคะ ที่ค่อนข้างหายากค่ะ ตอนนี้ก็ที่วัดนะคะก็ไม่มีออกนานแล้วนะคะ ถ้าเป็นเนื้อกัลปังหาดำแบบนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเจ้าของเก่าก็เช่าเก็บนะคะ ก็คืออักขระรอยจารยังคมชัดค่ะ ไม่ผ่านการใช้นะคะ ดูนี่รู้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็ทางร้านนะคะจะเช่าของสวยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อักขระรอยจารยังคมชัดนะคะ ไม่ผ่านการใช้งานค่ะ นี่นะคะ สวยชัดแบบนี้เลย เป็นเครื่องรางนะคะ ด้านเมตตามหานิยม ค้าขายเจรจา พี่ๆท่านใดที่ชอบเครื่องรางด้านนี้นะคะ ต้องมีไว้บูชาค่ะ